โซ่แบบนี้ครับโซ่แบบนี้ครับขี่ได้ใช่ไหมแต่มา
มันมีโซ่มันมีแต่ เปิดเรียกอ่ะ
เรากำลังจะมาช่วยตัวนี้นะครับ
ไอ้ตัวที่ เดินนี่น้ำไทยบลึกนะ
ให้บอกด้วยจอดหมอ
น้ำบลึกแล้ว
จอนี่ก็จอนี่ก็
จอดดูตรงนั้นก็เข้าไปได้
จอก็คาดจ้ามันได้
เรากำลังจะมาช่วยช้างเชือกนี้นะครับ
บ่เพียงบ่เพียง เนี่ยเขาไปเลยแบบนี้
มันตุ่นได้ติดโด้งนะคะนี่
อะไรแบบนั้นเนี่ยได้ให้ดู
มา
อะไรแบบนั้นเนี่ย
มาแล้วเมีย
แบบนั้นเนี่ย
ตัวนี้เขาบอกว่าขี่ได้ครับหมอ
ขี่ได้
ขี่ได้ครับ
เขาว่าคนไหนขี่ได้เดี๋ยวจะเทียบขี่
โอเคแป๊บนึง
มันอยู่บ้านได้ หน้าประเทศแต่อยู่นี่เลย
ตอนนี้นะครับเป็น
ที่มันนี่เลย
อันนี้จะเป็นทางออกใช่ไหม อ๋อยืน
เชือกมัดก่อนเชือกมัดก่อน
เอาเชือก เอาเดี๋ยวชน ตอนนี้แม่เป็นช้างตาบอดนะสองข้างด้วยเอ้ยเอาไม่จมอ่ะ
เข้าไป เดี๋ยวไปรับคนนั้นเลย
โอ้โห
เอ้เรายืนบนกำแพงนี่เลยเหรอ
แบงค์ได้ปะ
มันนั่งยังเขาก็ได้อยู่
แบงค์ไข่ปะว่าละไอ้
มาเนี่ย
เอ๊ะไปไหนวะ
มาทางนี้ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวค่อยมารับก็ได้มันไป
เดี๋ยวมีเรือกันครับ
เฮ้ยโยนเชือกเลย
เอาเชือก
เอาเข้าใกล้หน่อยเดียว
อ๋อถอยหน่อย
ไปนี่เลย
โอเค โอ้ตอนนี้น้ำท่วมสูงมาก
นี่เด้อ
ครับ
เดี๋ยวจะเปิดไฟเลย
ครับ
โอเคไหมโอเคไหม
เดี๋ยว
อ่ะ
อ๋อ เอาอีบอก
มัดคอเลยมัดคอได้เหรอโอ้มัน
ขอมันขอได้มั้ยเขากล่องไม่ได้หรอกล่องเป็นแนวได้หรอ
บน
ลองดู
โอเคแต่ตรงมาแล้ว
อัดไปเลย อัดกัน
ใช่ไหมครับ
ไม่เดี๋ยวผมไปช่วยนะเดี๋ยวช่วยขอโทษจ้างนะแล้วก็หามาก่อนเดี๋ยว
อะไรเหรอ ไม่ยอมปลดนะ นั่น คือเราต้องจุงเขาครับจุงให้ออกทางที่เราย้ายเข้าไปนะครับ ติดอยู่ที่ไม่มีตะขอนะครับตอนนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ปิดก่อนนะเดี๋ยวเราไปช่วย ครับตอนนี้ก็ย้ายช้างขึ้น บนบกได้แล้วนะครับโอ้โห ลื่นมากนะครับกว่าจะ นี่ฮะ กว่าจะขึ้นน้ำได้
เดี๋ยวต้องกลับไป
โอ้ดีไหม
นั่นอีกนะ
เอานี่เอา แม่บุญเอา ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว เอา โอ้ลอยน้ำอยู่ตั้งนาน เอานี่เอา มีแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ดูแย่
โอ้จนมืดเลยนะครับเมื่อกี้สว่างอยู่เลย
ขนาดเลย เราช่วยตั้งแต่สว่าง
โอ้
มืดเลย
ไม่ธรรมดานะครับ ช่วยแต่ละเชือกนี่ คือน้องไม่ยอมออกจากกรงนะฮะแล้วก็ กรงเราก็เปิดลำบากมากนะครับ เนื่องจาก น้ำระดับน้ำสูงครับ สูงกว่ากรงนะครับ
โอ้เดินดีมากเลยพี่แดงดูดิ
เดี๋ยวดีมากเลยอ่ะ
โอ้เดินดีมากเลยอ่ะเดินยิ่งกว่าช้างวัยรุ่นอีกอ่ะ
เฮ้ย ลืม
ค่อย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 
ค่อยเดินไหม
แต่ว่าเนี่ยมีเนี่ย
โอ้แบงค์เลย แล้วก็ออกได้ก็ดีใจด้วยนะครับ น้องช้างก็ปลอดภัยนะ คุณป้าเขาปลอดภัย ช้างพิเศษซะด้วย โอ เคนะครับนี่ปันแบงค์เราก็ สู้เลยนะครับวันนี้ มุดน้ำนะครับแช่กับช้างกี่ชั่วโมงแล้วชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าเนาะ <laughs> โอเคโอ๊ยกลัวหมาว่ะ โอเคนะครับโอ้หมาเยอะ